การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียน โรงเรียนบ้านอูบมุง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านอูบมุง ได้จัดกิจกรรมโครงการฟื้นฟูภาวะการถดถอยทางการเรียนรู้ เพื่อสร้างแผนการรับมือภาวะที่ผู้เรียนถดถอยทางการเรียนรู้ ลดความสูญเสียการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยได้ดำเนินกิจกรรม Warm Up วันที่ เก้า พฤษภาคม ครูประจำชั้น พบปะนักเรียน เพื่อซักซ้อมความเข้าใจ แนวปฏิบัติการจัดการเรียนการสอน Big Cleaning Day และรณรงค์เสริมสร้างประชาธิปไตยในโรงเรียน การจัดกิจกรรมคัดกรองสร้างความสุข วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม การจัดการเรียนรู้เสริมสร้างประสบการณ์ ซึ่งแบ่งออกเป็น ระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การดำเนินกิจกรรมโครงการพาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนบ้านอูบมุง ได้ดำเนินการโดยให้คุณครูประจำชั้นออกติดตามนักเรียนที่ประสบภาวะปัญหาการขาดเรียน การดำเนินกิจกรรมโครงการความปลอดภัยในสถานศึกษา เอ็ม โอ อี Safety Center โรงเรียนบ้านอูบมุง ได้ดำเนินกิจกรรมโดยการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และจัดทำเล่มคู่มือความปลอดภัยในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านอูบมุง